สวัสดีครับพบกับช่อง BanBan OnTour นะครับวันนี้ก็มาแจ้งข่าวสารนะครับราคาข้าวเปลือกนาปี ข้าวเปลือกนาปรังนะครับที่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับที่เพาะปลูกกันทั่วประเทศไทยนะครับก่อนที่จะไปรับฟัง ข่าวสารราคาข้าวเปลือกนะครับก็มาดูนะครับสภาวะเศรษฐกิจนะครับในการส่งออกนะครับข้าวไทยนะครับ ก็ขณะนี้นะครับ รัฐบาลนะครับประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ ส่งออกนะครับส่งมอบข้าวให้กับรัฐบาลอินโดนีเซียล็อตแรกนะครับ 55,000 ตันครับพี่น้องครับโดยเริ่มตั้งแต่เดือนเมษายน 2567 นะครับเป็นต้นไปนะครับกระทรวงพาณิชย์นะครับมีแผนที่จะบุกตลาดเดิมนะครับและตลาดใหม่ที่มีศักยภาพเช่นนะครับตลาดข้าวพรีเมียมนะครับสหรัฐอเมริกาเซเนกัลนะครับจีนฮ่องกงซาอุดิอาระเบียข้าวขาวฟิลิปปินส์อิรักญี่ปุ่นมาเลเซียข้าวนึ่งนะครับอเมริกาใต้ นะครับเบนินนะครับไนจีเรียบังกลาเทศและข้าวเพื่อสุขภาพสหภาพยุโรปออสเตรเลียสิงคโปร์เพื่อสร้างความมั่นใจในคุณภาพมาตรฐานของข้าวไทยนะครับพร้อมผลักดันให้มีการนำเข้าข้าวจากไทยเพิ่มขึ้นครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยครับครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกกันครับพี่น้องครับช่วงนี้นะครับข้าวนาปรังก็เกษตรกรพี่น้องนะครับ ทุกภาคที่ปลูกข้าวนาปรังครับเริ่มเก็บเกี่ยวกันหมดแล้วนะครับก็เหลือไม่ กี่พื้นที่นะครับที่ยังไม่มีการเก็บเกี่ยวนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็เก็บเกี่ยวแทบทุกพื้นที่แล้วครับพี่น้องครับราคาข้าวนาปรังนะครับตั้งแต่หลังสงกรานต์มานะครับมีการปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้องครับจนถึงทุกวันนี้นะครับราคาก็ยังสูงอยู่นะครับมีบางจังหวัดขึ้นสูงมากนะครับบางจังหวัดก็มีปรับตัวลงเล็กน้อยนะครับมาดูราคากลางของข้าวเปลือกหอมมะลิของภาคอีสานกันก่อนนะครับถ้าข้าวธกส.อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ 14,000 บาทต่อตันโรงสีราศีพาณิชย์ศรีสะเกษอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษรับซื้อตันละ 15,200 บาทต่อตันโรงสีไฟไทยเจริญวัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญรับซื้อตันละ 15,830 บาทต่อตันโรงสีกิจทวียโสธรอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ 14,600 บาทต่อตันโรงสีสหพัฒนาอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์รับซื้อตันละ 15,200 บาทต่อตันโรงสีสหกรณ์การเกษตรสุวรรณภูมิอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ 15,000 บาทต่อตัน ราคานี้นะครับเป็นราคาตลาดกลางนะครับโรงสีขนาดใหญ่ในภาคอีสานที่รับซื้อนะครับน้องนะครับบางจังหวัดในภาคอีสานอาจจะราคาไม่ได้เท่านี้นะครับบางโรงสีก็รับซื้อที่สูงบางโรงสีรับซื้อที่ต่ำกว่าเพราะต้องนำไปขายให้กับโรงสีที่ขนาดใหญ่ครับพี่น้องครับก็เป็นราคาเทียบเคียงกันนะครับพี่น้องครับ ครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกเจ้านาปรังนะครับ ราคาก็ขึ้นสูงครับพี่น้องครับ จังหวัดนครสวรรค์รับซื้อตันละ 11,500 บาท ถึง 12,000 บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตรรับซื้อตันละ 11,400 บาทถึง 11,800 บาท จังหวัดกำแพงเพชรรับซื้อตันละ 11,400 บาทถึง 11,800 บาท จังหวัดพิษณุโลกรับซื้อตันละ 11,200 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ 12,300 บาทถึง 12,500 บาท จังหวัดสุโขทัยครับมีการขยับขึ้นนะครับรับซื้อตันละ 11,400 บาทถึง 11,500 บาท จังหวัดเพชรบูรณ์รับซื้อตันละ 11,500 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยารับซื้อตันละ 11,700 บาทถึง 11,800 บาท มีการขยับขึ้นเช่นกันครับ จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ 11,000 บาทถึง 11,800 บาท จังหวัดอุทัยธานีรับซื้อตันละ 11,200 บาทถึง 11,500 บาท จังหวัดฉะเชิงเทรารับซื้อตันละ 12,000 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ 11,000 บาทถึง 12,200 บาท จังหวัดปราจีนบุรีรับซื้อนะครับ ปรับลดลงเล็กน้อยรับซื้อตันละ 11,900 บาท จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ 11,500 บาทถึง 11,900 บาท จังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ 12,250 บาท จังหวัดปทุมธานีนะครับปรับลดลงเช่นกันนะครับ รับซื้อตันละ 11,400 บาทถึง 11,600 บาท จังหวัดนครปฐมรับซื้อตันละ 11,400 บาทถึง 11,800 บาท จังหวัดอ่างทองรับซื้อตันละ 11,100 บาทถึง 11,400 บาท จังหวัดสิงห์บุรีนะครับมีการปรับขึ้นนะครับรับซื้อตันละ 11,800 บาทถึง 12,200 บาท จังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ 12,000 บาทถึง 12,100 บาท จังหวัดกาญจนบุรีรับซื้อตันละ 11,500 บาท ครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกปทุมธานีนาปรังกันบ้างครับ ราคาปรับสูงมากครับพี่น้องครับ บางจังหวัดนะครับ ปรับตัวเท่ากับราคาข้าวเปลือกหอมมะลิ105เลยครับพี่น้องครับ จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ 12,800 บาทถึง 13,300 บาท จังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ 14,300 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ 15,000 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ 15,200 บาทถึง 15,400 บาท จังหวัดสิงห์บุรีมีการปรับขึ้นครับพี่น้องครับ รับซื้อตันละ 14,900 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดอ่างทองรับซื้อตันละ 13,000 บาทถึง 13,300 บาท จังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ 14,400 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดปทุมธานีนะครับ รับซื้อราคาที่สูงมากครับพี่น้องครับ ขยับมาแล้วนะครับ รับซื้อตันละ 15,800 บาทครับพี่น้องครับ จังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ 14,500 บาทต่อตันครับพี่น้องครับ ดูราคากลางข้าวเปลือกหอมมะลิแห้งนาปีกันบ้างครับพี่น้องครับ จังหวัดสุรินทร์รับซื้อตันละ 14,400 บาทถึง 15,200 บาท จังหวัดนครราชสีมารับซื้อตันละ 14,600 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ 13,900 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดศรีสะเกษรับซื้อตันละ 14,800 บาทถึง 15,700 บาท จังหวัดบุรีรัมย์รับซื้อตันละ 14,600 บาทถึง 15,200 บาท จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ 14,500 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดมหาสารคามรับซื้อตันละ 15,000 บาทถึง 15,400 บาท จังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ 15,000 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดชัยภูมิรับซื้อตันละ 14,000 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญรับซื้อตันละ 14,700 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดนครพนมรับซื้อตันละ 14,000 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดสกลนครรับซื้อตันละ 14,200 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์รับซื้อตันละ 15,000 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ 14,300 บาทถึง 15,100 บาท จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ 13,000 บาทถึง 15,100 บาท จังหวัดหนองบัวลำพูรับซื้อตันละ 14,400 บาท จังหวัดหนองคายรับซื้อตันละ 14,000 บาทถึง 14,300 บาท จังหวัดมุกดาหารรับซื้อตันละ 15,000 บาท จังหวัดเลยรับซื้อตันละ 12,500 บาท ดูราคาข้าวเปลือกเหนียวเม็ดยาวนาปีกันบ้างครับ ก็ราคาก็ดีอยู่นะครับพี่น้องครับ ราคายังดีครับ จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ 13,200 บาทถึง 13,700 บาท จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ 12,500 บาทถึง 13,500 บาท จังหวัดสกลนครรับซื้อตันละ 12,600 บาทถึง 13,300 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์รับซื้อตันละ 13,200 บาทถึง 13,600 บาท จังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ 12,000 บาทถึง 12,500 บาท จังหวัดมหาสารคามรับซื้อตันละ 13,000 บาทถึง 13,500 บาท จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ 12,000 บาทถึง 12,500 บาท จังหวัดชัยภูมิรับซื้อตันละ 13,000 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดหนองคายรับซื้อตันละ 13,000 บาทถึง 13,200 บาท จังหวัดหนองบัวลำพูรับซื้อตันละ 13,400 บาท จังหวัดเลยรับซื้อตันละ 12,000 บาท จังหวัดมุกดาหารรับซื้อตันละ 13,500 บาท ดูราคาข้าวเปลือกเหนียวเม็ดคละนาปีกันบ้างครับ ราคาก็ค่อนข้างดีนะครับ ยังสูงอยู่นะครับพี่น้องครับ จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ 11,500 บาทถึง 12,300 บาท จังหวัดนครพนมรับซื้อตันละ 1,800 บาทถึง 11,000 บาท จังหวัดเลยรับซื้อตันละ 10,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญรับซื้อตันละ 12,000 บาทถึง 12,500 บาท มาดูราคาข้าวเปลือกเหนียวเม็ดคละนาปรังกันบ้างครับ ราคาก็สูงเช่นกันครับ จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ 1,800 บาทถึง 11,500 บาท จังหวัดสกลนครรับซื้อตันละ 1,800 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดมหาสารคามรับซื้อตันละ 12,000 บาท จังหวัดหนองคายรับซื้อตันละ 1,500 บาทถึง 11,700 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ 12,400 บาทถึง 12,700 บาท ครับราคาข้าวเปลือกนะครับนาปรังนาปีนะครับที่ผมกล่าวมานะครับเป็นราคากลางนะครับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศไทยนะครับเป็นราคาเทียบเคียงนะครับบางจังหวัดอาจจะรับซื้อไม่เท่ากับราคาที่กำหนดไว้นะครับบางจังหวัดก็รับซื้อราคาที่สูงนะครับครับหลังจากเก็บเกี่ยวนาปีนะครับนาปรังแล้วนะครับข้าวก็ราคาก็จะมักจะสูงขึ้นตามกลไกตลาดนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยนะครับสู้ๆไปด้วยกันนะครับรับชมคลิปนี้แล้วครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ